ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณจะเป็นทหารที่ทำตามผู้บังคับบัญชา และคุณจะไม่ตกเครื่องอาเมน ด้วยเหตุนี้ท่านจงพยายามทำทุกวิถีทาง เพิ่มความดีเข้ากับความเชื่อ นั่นหมายความว่าท่านเชื่อในพระเจ้าหรือยังครับ ถ้าเชื่อแต่ท่านไม่ได้สำแดงความดีของพระเจ้า ท่านเป็นผู้เชื่อที่ไม่มีประโยชน์ พระเจ้าบอกว่าท่านเป็นความสว่างของโลก เป็นเกลือของโลก คริสเตียนทำดีไม่ใช่เพื่อทำดีเพื่อรอด แต่เพราะว่าเราเชื่อพระเยซูเราจึงต้องสำแดงความดีปรบมือคริสเตียนนิสัยดีทุกคน ถ้าท่านเชื่อแล้วเพิ่มความดีเข้าไปด้วยครับ ช่วยเป็นคริสเตียนที่ดีด้วยครับ และพระคัมภีร์พูดต่อว่าอะไรครับ เพิ่มความรู้เข้าไปกับความดี เชื่อพระเจ้าไหม เชื่อ เป็นคนดีไหม สำแดงความดีไหม ช่วยอย่าเป็นคนดีและเชื่อที่โง่นะครับ คุณต้องมีความรู้พระคัมภีร์ด้วย เพิ่มความรู้เข้าไปกับความดี นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้วย เป็นคนดีที่มีความรู้ เป็นคนดีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ เพราะว่าคนดีที่เชื่อพระเจ้าแต่ไร้ซึ่งความจริงในความรู้นั้น ก็ไม่สามารถปลดปล่อยใครได้ เพราะว่าท่านต้องเป็นคริสเตียนที่รู้ความจริงและความจริงจะช่วยให้ท่านกับคนอื่นเป็นไท และเพิ่มการบังคับตนก็กับความรู้ครับ บางคนเป็นคริสเตียนรู้มาเลยครับ โอ้ยบัญญัติข้อนี้อย่าทำอย่างนั้นต้องรักศัตรูต้องนั่นต้องนี่ แต่ท่านไม่มีการบังคับตนท่านก็กลับไปกินเหล้าอยู่ดี ทหารที่ดี คริสเตียนที่ดี ต้องรู้จักบังคับตนเพิ่มเข้าไปในความรู้ด้วย ยิ่งรู้มากต้องยิ่งบังคับตนให้เป็นเหมือนสิ่งที่ตัวเองรู้มากขึ้น เจ้าเลยบอกในพระคัมภีร์ว่าอย่าเป็นอาจารย์กันให้มากกันนักเลย เพราะว่าผู้ใดก็ตามที่สอนแต่ทำไม่ได้อย่างที่สอน เขาจะเป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในสวรรค์ พระเจ้าให้ความล้ำลึกข้อหนึ่ง พระเจ้าบอกว่าเจ้ารู้ไหม การเชื่อฟังเนี่ย หรือการทำสิ่งที่รู้เนี่ย บางครั้งเราจะอ้างว่าต้องมีพระคุณเต็มล้น หรือจะต้องมีพระวิญญาณแบบซาบซ่านแบบในมิติที่แบบ ฉันจะเลิกทำบาปนี้แล้วแล้วจะเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อกี้ตอนผมคุกเข่าพระเจ้ามาบอกกับผมว่า เจ้ารู้ไหมว่าอาดัมกับเอวา ร่างกายของเขาตอนก่อนที่เขาจะล้มเนี่ย เขาเป็นเสมือนพระเจ้าเลยด้วยซ้ำเขาส่องแสงเขาเป็นเหมือนกับพระฉายของพระเจ้า จริงไม่จริง และเขารู้ไหมว่าห้ามกินผลไม้นั้น รู้ไหม และเขากินไหม ตอนนั้นเขามีพระคุณยังมีแล้ว พระเจ้าดีกับเขาไหมดีแล้ว ทุกอย่างมีไหมในโลกใบนี้ในสวนมีหมดไหมต้องตากตำไหม ต้องลำบากไหมต้องตายไหม ไม่เลยถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนั้นพระคุณในชีวิตของอาดัมเอวานั้นมีมากมาย ความรักของพระเจ้าก็ท่วมล้น และจริงๆเนื้อหนังเขาไม่ได้อยู่ในบาปและไม่ได้อยู่ในความตาย แปลว่าง่ายๆเราเต็มล้นตอนนี้เทียบกับร่างตอนที่อาดัมยังไม่ล้มไม่ได้ ร่างนั้นคือเสมือนพระเจ้าเลยครับ ทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์เป็นร่างกายวิญญาณใช่ไหม เห็นพระเจ้าไหม มีความรู้ไหม ลูซิเฟอร์รู้จักพระเจ้าไหมครับรู้จักดีกับเราแน่ๆครับเพราะเขาเห็นพระเจ้าด้วยตาเนื้อ เขาถูกสร้างก่อนเรา แต่แม้ว่าเขาไม่ได้มีเนื้อหนังให้ทำบาปเขายังเป็นวิญญาณแห่งการเนื้อหนังที่รักบาปและกบฏต่อพระเจ้าได้ พระเจ้าเลยพูดกับผมตอนที่ผมคุกเข่าเมื่อกี้ว่าจำไว้นะลูก การเชื่อฟังเนี่ยอย่าอ้างนู่นอ้างนี่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างเพื่อจะเชื่อฟังเพราะต่อให้ condition ของอาดัมเอวาสมบูรณ์พร้อมถ้าคนจะไม่เชื่อฟังยังไงมันก็ไม่เชื่อฟัง แปลว่าการเชื่อฟังมาเริ่มต้นที่การบังคับตนครับ
Amen.
ผมกำลังบอกอะไรบางอย่างครับคุณ เราสามารถอ้างเนื้อหนังได้ทั้งปีครับจริงไม่จริง ก็เพื่อนมันชวนนะอาจารย์ ก็หนู ดูดมาหลายปีแล้วว่ะอาจารย์ หนังโป๊หนูดูมาแล้วตั้ง 4-5 ปีให้หนูเลิกเลยเหรอคือสุดท้ายครับเราจะบอกว่าขอไฟแตะหนูหน่อยค่อยเลิก yeah พระสิริสามารถช่วยท่านได้ในระดับหนึ่งขอเรียนพระคัมภีร์ก่อนค่อยเลิก yeah เผื่อพระเจ้าล้างหัวใจคุณให้สะอาด แต่มันจะมีคนประเภทนี้ครับพอรู้ว่าอะไรที่พระเจ้าไม่ชอบเขารีบบังคับตน เชื่อฟังพระเจ้าและทำสิ่งที่เขารู้ทันทีว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้น แปลว่าคนจะเชื่อฟังมันอยู่ที่หัวใจที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้าหรือไม่
Amen. Amen.
ต่อให้เป็นร่างแสงมาแบบอาดัมถ้าจะไม่เชื่อฟังก็ไม่เชื่อฟัง ต่อให้เป็นดังโอรสแห่งรุ่งอรุณเลยเป็นลูซิเฟอร์ส่องแสงสว่างแล้วงดงามที่สุด รองจาก ทูตสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยลูซิเฟอร์นี่งดงามที่สุด ขนาดงดงามและมีแสงขนาดนั้นเป็นร่างวิญญาณขนาดนั้นยังไม่เชื่อฟัง ฉะนั้นอย่ามีข้ออ้างกับการไม่บังคับตนนะครับหันไปบอกคนข้างๆท่านจงบังคับตนเถิด แต่ว่าเพิ่มการบังคับตนเข้าไปกับความรู้และเพิ่มความอดทนบากบั่น ให้กับการบังคับตนอีก แปลว่าการบังคับตนให้เดินอยู่ในทางพระเจ้านั้นจะมีปัญหา แต่เป็นปัญหาที่ดีอาเมน
Amen.
การบังคับตนที่จะเดินอยู่ในทางพระเจ้า เป็นทางแคบที่คุณจะโดนต่อต้านอยู่แล้ว คุณจะต้องเจอกับความไม่ได้ดั่งใจอยู่แล้ว คุณตัดสินใจไปโบสถ์เจอที่บ้านแอนตี้เขายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าคุณตัดสินใจไม่โกง partner อยากตัดคุณออกจากหุ้นส่วนทำไมไม่โกงภาษีใครๆเขาก็โกงกัน ถ้าคุณตัดสินใจที่จะควบคุมตัวเอง ให้ดำเนินตามความจริงที่คุณรู้ ให้ดำเนินตามความดีที่คุณมี ให้สมกับคนที่เชื่อเพิ่มความดีเข้าไปกับความเชื่อเพิ่มความรู้เข้าไปกับความดีเพิ่มการบังคับตนเข้าไปกับความรู้ คุณจะต้องสำแดง ความอดทนบากบั่นเข้าไปกับความบังคับตน เป็นทหารอย่าบ่นว่าลำบากครับ อยากเป็นผู้รับใช้ฟื้นฟูอย่าบ่นเรื่องส้วมซึมครับ แชมป์อย่าบ่นพระเยซูเจอหนักกว่านี้อีกและความบากบั่นนี่แหละครับ ในพระคัมภีร์บอกต่อว่าอะไรครับ เพิ่มความอดทนบากบั่นก็การบังคับตนและเพิ่มการดำเนินในทางพระเจ้าควบกับความอดทนบากบั่น อดทนบากบั่นไม่พอต้องดำเนินกับพระเจ้าบนโลกใบนี้ด้วย ฟังเสียงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าไม่กลัวมนุษย์หน้าไหนกลัวแค่เพียงพระเจ้า
Amen.
ไม่กลัวจะเสียเพื่อนแต่กลัวที่จะเสียพระเจ้า ไม่กลัวอับอายครับกล้าสารภาพบาปต่อหน้าพระเจ้าเพราะเรากลัวจะเสียพระเจ้า และอดทนบากบั่นไม่พอเพิ่มความรักฉันพี่น้องเข้ากับการดำเนินชีวิตในทางพระเจ้าและเพิ่มความรักเข้ากับความรักฉันพี่น้อง และในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับถ้าคุณทำได้ตามกราฟนี้เพราะถ้าท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้ มากยิ่งยิ่งขึ้นก็จะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพและเกิดผล ในการรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราข้อที่9นะครับ แต่ถ้าท่านขาดคุณสมบัติเหล่านี้ก็ตาบอดตาสั้น และลืมว่าตนได้รับการทรงชำระ จากบาปในอดีตแล้ว คำว่าตาบอดตาสั้นนี่รุนแรงนะครับ คิดดูนะคุณเป็นทหารที่ตาบอดตาสั้น มีแต่ความดีแต่ไร้ความรู้มีแต่ความรู้แต่ทำไม่ได้ไม่บังคับตนสักที รู้ว่าเหล้าไม่ดีพระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าบอกว่าอย่าเมาแต่กินเหล้าทุกที อ่ะแล้วพอเราอดทนกับเราฝืนไม่กินเหล้าได้แต่ดันไม่อดทนต่อคำครหาของคนอื่นเราไม่บากบั่นพอ พอเราไม่บากบั่นพอเราก็ปราศจากความรักไม่มีความรักอีก ฉะนั้นชีวิตของทหารนั้นจะต้องสมบูรณ์พร้อมเพื่อท่านจะได้มีประสิทธิภาพเพื่อท่านจะได้มีประสิทธิผลได้อาเมน
อาเมน
2เปโตรบทที่1ข้อที่10เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าจงขวนขวายให้มากยิ่งขึ้น ทั้งหมดอยู่ในกระบวนการการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน แปลว่าคนหนึ่งคนจะใช้ได้ไหมต้องพัฒนาการเป็นพระสง่าราศีของพระเจ้าในทั้งหมดที่ผมพูดมา ความเชื่อยาวมาจนถึงความรัก ความเชื่อความหวังความรัก1โครินธ์บอกว่าอะไรใหญ่สุดครับความรัก
ความรัก
ถ้าคุณรักพระเจ้ามาก คุณจะยอมอดทนบากบั่นและดำเนินกับพระเจ้าคุณจะยอมบังคับตน คุณจะเรียนรู้จักพระเจ้าและคุณจะมีความดีและสุดท้ายคุณจะสามารถรักษาความเชื่อได้ปรบมือให้คนที่เข้าใจเรื่องนี้